พี่น้อง สวัสดีจ้า มื้อนี้พาหมู่เจ้ามาปั่นจักรยานอีกตามเคย อันนี้เป็นแอ่งน้ำที่เขาเคยตักเอาหินเลยพี่น้อง เขาเฮ็ดให้เป็นสวนสาธารณะ ทางพุ้นก็สิเป็นสะพานข้ามไป ก็สิมีของเล่นหลายอยู่พี่น้อง แต่อากาศมันก็ร้อนแน่เนาะ มันบางมื้อก็ 20 องศาละ เขาก็สิเริ่มมาอาบแดดกันละพี่น้อง วิวหม่องนี้ก็สิงามอยู่ ปั่นจักรยานมาอีกตามเคย ทางจักรยานมีซุหม่องมีซุแนวเลยเด้อพี่น้อง มีซุหม่องเลยล่ะ สวนสาธารณะอีกหม่องหนึ่ง ปั่นจักรยานไปนำ หาเก็บผักนำดอกอะ แต่รู้สึกมันแดดแฮงแล้ว ผักมันเริ่มจะบ่มีแล้ว ไอ้ผักเสี้ยนมันก็เริ่มแก่แล้ว ไปกันต่อ อีกฝั่งหนึ่ง ปั่นจักรยานมาเข้าฝั่งผักพี่น้อง ผักเสี้ยนข่อยมันแก่หมดละ ลมเย็นเย็น ปั่นอ้อมสระนี่ มันก็สิมีหม่องออกกำลังกายแต่ละจุดแต่ละจุด น้ำใสงามขนาดเลย คนเขาก็มาอาบแดดหลายพร้อม พาเจ้าปั่นจักรยานไปต่อ นกหลายหลาย เห็นนกบ่พี่น้อง ไปซูมให้เจ้าเบิ่ง กอนี่มีแต่นก นกหลายค่ะ แต่บรรยากาศดี ลมเย็นสบายดีพี่น้อง ส่วนมากเขาสิมาตากแดดกัน มาย่างเล่นย่างออกกำลังกาย อากาศดีซุหม่องเลย ผักกะแก่ มีแต่ผักกาดสนิม มีแต่เสียงนก พี่น้อง ผักกาดสนิมงามคัก ต้นอ่อนๆ มึงเนี่ยกำลังงามเลย หลายพร้อม อันดอกๆ มันก็สิแซ่บเลยพี่น้อง งามอ่ะ นั่น โอ๊ย ข้อยละบังแดดเจ้า กำลังงามเลย กำลังดอก ดอกประมาณนี้กำลังแซ่บเด้อ แต่เวลากินนะต้องลอก ลอก ลอกหม่องนี้ออก ลอกหม่องหนามน้อยๆ มันออก ประมาณนี้ หักเปาะ หักเปาะโลด เลือกเอา เลือกเอาแล้วก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก แซ่บอยู่เด้ แต่บ่เอาไปหลายดอกพี่น้อง เอาไปหน่อยๆ มีแต่มันเลย งาม โอ้ วิวหม่องนี้งามขนาด สั้นๆ เด้อพี่น้อง คลิปนี้แค่นี้ละ พ้อกันคลิปหน้าจ้า